มาทุกคน หาเก็บเห็ดกันต่อ เปียกเบิดละได้ฝนนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ โอเค ก็ไม่รู้จะ เก็บต่ออีกนานไหมนะ โอ้ฝน ปกเป๊ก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  พอฝนตก ยุงก็เริ่ม น้อยลงแล้วนะคะทุกคน เอา <laughs> นี่ <laughs> อุตส่าห์ชม อุตส่าห์ชม นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนฝน โอ้ยเนาะ เอ้ย ใส่ฉัน โชว์หน้างามๆกับบ่ได้เนาะ ยุ่งกันดิ ยุ่งขี้อิจฉา ยุ่งขี้อิจฉา นี่ โอเค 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 อืม อืม ขาลายอีกแบบใช่ไหมเนี่ย ชิมิ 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 ดูดิ เออ แมนทุกคน แมน อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ เสียงโทรศัพท์ โทรศัพท์แบตติเบิด ถ่ายรูปเองก็เป็น เฮ้ย อยู่ในกระเป๋กระเป๋ากางเกงก็ดี ทุกคนจริงๆจะกลับแล้วนะ เพราะว่าฝนตกอะเนาะ อย่างที่บอกเสื้อกระเปียกละ เสื้อกันฝนนะ แต่ว่า <laughs> ใช้คำว่ากันฝนประมาณหนึ่ง แต่ กางเกงนะเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ใส่กางเกงตัวใหม่ก็เปียก แต่ดูเหมือนจะเป็นกางเกงเอ่อ กันฝน ตัวนี้นะ แต่ก็ อุ้ย มาลุ้นกันว่า กันจริงไหม แต่เสื้อนี่รู้สึกบ่กันละ เริ่มเย็นเย็นละ เย็นเย็นทะลุละ เอาดอก เอาดอก เอาดอกไปลุ้น โอ้ยทุกคน เปียกแท้นอน หมดป่า กลัวแบบว่ากล้องโดนฝนแล้วเราจะ เออ เก็บตั้งกล้อง ถ่าย เก็บเห็ดไปแบบ โดยที่ไม่รู้ว่า หน้าจอเปียกฝนนะนะ มันสิเสียเวลา เนี่ยค่ะ โอ้ อันนี้เอา เอา ตัวนี้ดอกนี้มีสัญลักษณ์ตัว เอ็ม นะ ดูดีๆ <laughs> เฮ้ยสวย พันนี้เอาไปลุ้นนะ ใช่ไหม ใช่ไหม มันอีกพันอ้ายทุกคนบุ ดู โอเค เอาดอก ได้ แข็งๆอยู่ พันเนี้ยอีกแบบนะ แข็งอยู่ เอา เอา ดูนะ เปื่อยไปเลยอีหละ กระดาษก็ดี โอ้ เก็บไป กลับแล้วไง เอาไปลุ้นกัน หาแนวเห็ดมันหยุดนี่นะ มันหยุดพี่ไม้นะ ไม่ใช่มันหยุดเรา เราน่ะหยุดทุกวัน เพราะว่า โรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ คนว่าน่าจะใช่แล้วแหละทุกคนเห็ดผึ้ง ขาลายอีกแบบนึง เนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาจะมีความแน่นๆ <laughs> ได้ยินเสียงรถพี่ไหม โอเค เมื่อกี้ได้ปิดกล้องไป ตะโกนบอกพี่ไม้ฉันอยู่ตรงนี้ เออ นี่อีกพันหนึ่งเด้อ เบาแล้วเบาอีก อันนี้ไม่ใช่รู้จักเธอ ฉันรู้จักเธอฉันไม่เอา มันก็ไม่เอา ไปข้างล่างไปข้างล่าง <laughs> โยนเลย ทิมปึกทิมปึก ไม่ต้องห่วงนะเพราะเดี๋ยวต้อง ไปโดนเราหั่นอีก โอ้ นี่ไง คาราอีกแบบนึงทุกคน อยากได้แบบนี้เยอะๆสวยนะแบบเนี้ยอ่อนมาก แล้วก็แมลงไม่ค่อยกินค่ะพันธุ์แบบนี้ เออเขาไม่กินเพราะว่าเขากิน อีกอีกพันหนึ่งที่ออกก่อนหน้านี้ไง เออ อีกพันนี้ก็เลยแบบรอดตัวไป อืม อืม นี่ไง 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 อ่ะ เลิศ เลิศเลิศเลิศ <laughs> ว่าจะกลับจะกลับ ว่าจะกลับจะกลับ โอเค เอาจริงๆนะวันนี้จริงๆฝน happy มากนะ happy แบบเขาเรียกอะไรอัดกาแฟมาแบบ alert เลยอะ alert เลยแหละ แต่ว่ามาเจอไอ้พี่ไม้เบรก ตอนที่เอ่อรถ อ่า เว้ย ข้างบน headlight ไหม ตอนรถยางแบนนะทุกคน เขาบอก คนสวย เราเจอปัญหาเราต้องกลับเดี๋ยวนี้วซาน ขับรถกลับมา แล้วก็มาเปลี่ยนยางรถเนี่ย บนเขานั่นแหละ เพราะเราไปไกลไม่ได้ เออพอ ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วแกก็จะแบบ อืมฉันขอโทษนะ ฉันตื่นเต้นไปหน่อยฉัน ตื่นตระหนกไปหน่อยค่ะก็ว่าเนาะ ก็ไม่รู้ทำไม เออเราไม่เปลี่ยนยางตรงนั้นเลย <laughs> ทำไมต้องขับออกมาเพิ่นก็ว่า เออเพราะว่า เปลี่ยนตรงนั้นก็ได้ เออหรือไม่ก็ หาที่แคมป์ก็ได้ใกล้ๆอะนะ นั่นแหละ ได้ยินเสียงแปลกๆ เชื่อไหม ตอนแรกอะ ตอนแรกอะ <laughs> เอ่อ คุณว่าคุยกับพี่ไม้นะว่าปีหน้าเนี่ยฉันจะไม่ไปเก็บเห็ดละ จะไม่ถ่ายคลิปละ เออ <laughs> เพราะว่า ก็ไปไกลเนาะหนึ่งแล้วเฮาก็สงสารเพื่อนแน่นะ เขาก็บ่อยากมาเพราะปันใดดอกพี่น้องเออ แต่ก็มาเพราะเมียไง ให้ให้พูดหน่อยนะ <laughs> เฮาก็เลยแบบ ไม่ไปดีกว่า ขี้เกียจรอ ไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ย แกก็ ไม่เป็นไร ฉันพาไปได้ แล้วแกก็ซื้อไอ้โกโปรให้ฝนเออย่านเมียเพิ่นบ่มีความสุขปี ซื้อให้ผมเคยบ้านได้ใส่นะ แล้วก็ มันเกิดนี่แกก็ซื้อไอ้ iPhone Pro Max เออยังมาไม่ถึงค่ะ สั่งออนไลน์ เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดไม่เป็นไร I'm okay อุ้ยนี่ไงดอกสวย แต่รู้ตนนะเนาะทุกคนคนบ่มักเนาะ เขาก็แบบโอ้ เขาก็ทนอีหลีเด้ บ่มักก็ยังพา พามา เอออย่าถือสาแกเด้อทุกคนถ้าแกบ่ลงมานำบุญหัวเพิ่นแล้ว เพิ่นมาเก็บไก่อีหลี อันนี้คนเก่าอาจจะรู้แต่คนใหม่อาจจะไม่รู้ บุญหัวขนาดเลยผัวพามานี่ไปใส่กระยา กล้าพูดเลยไม่ใช่ทุกคนโชคดีเหมือนฝน <laughs> อีเหลอีเหลบ่ได้ขี้ตัว เจ้ยบ่ได้โม้เจ้ยเว้าอีหลี มีอีกไหม โอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ก็ไปเบาๆแล้วนะทุกคน คิดว่าน่า เก็บเห็ดใหม่ๆเนาะปีแรกๆเนาะโอ้โหเวียงจนตาลายเนาะแต่ละคนมันบ่ เวียงเราเวียงกล้องแบบ <laughs> นี่ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำมาหลายปีแล้วแบบ ชำนาญไม่ใช่นะคะทุกคน เริ่มเฒ่าแล้ว มันก็เลยบ่เร็วคือตะกี้หั้นนะ เออ นี่ข้าว หอบมีการหอบด้วย มีการหอบเบาๆ นี่ เอ็นดูตะกร้าไม้ได้นี่ทุกคน นี่เอาที่มี จริงๆเป็นเป็นตะกร้าทำสวนนะคะ แต่มันก็มีช่องกระเป๋าเยอะแยะเลย นี่ ใส่อุปกรณ์ใส่นู่นใส่นี่ เอามาเก็บเห็ดได้ เลิศ โอ้ตัวนี้ก็ย่างไก่เติบอยู่เนี่ย กว่าจะเจอ เขาเริ่มแก่แล้วทุกคนโอ้ นี่ เจออีกดอก เริ่มเต็มเลยเด้ทุกคน โอเค เห็ดอันนี้เอา เอาดอกเขาก็ได้ ฉันเห็นว่าฉันเดินขึ้นมองขึ้นมาเห็นเยอะ แล้วหายไปไหน ภาพลวงตาเหรอ โอ้ข้างบนพุ่น ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม ไปเดินไปด้วยกัน โอ้ทุกคน ย่างขึ้นเนินด้วยสิบอกให้เนี่ยคาเนี่ย เริ่มแบบ ไกวกันแล้ว โอ้ นี่ นี่ค่ะโอ้โห สวยอยู่ ไหนดูตี พันนี้โอ้ยทุกคน มันขาเขานอนกินอ่ะ เอาดอก ทุกคน ถามหน่อยว่า ใครอายุเท่าฝนสี่สิบสองเนี่ย เราวัยทองยังคะ <laughs> เราเป็นวัยทองกันหรือยังคะสี่สิบสองเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้รออะไรไม่ได้นะ ขี้งอน กับพี่ไม้นะ เพราะเราอยู่แต่กับพี่ไม้ เออ กลายเป็นคนขี้งอน ไม่ได้ต้องเดี๋ยวนี้อยากได้อย่างกับเดี๋ยวนี้ เออถ้าไม่สามารถทำให้ได้เดี๋ยวนี้ ก็บ่ต้องเฮ็ด เออ ไม่เอา ไม่หิวก็จะกินเดี๋ยวนี้ เมื่อคืนแก เอ่อบอกว่าจะแวะห้างซื้อซูชิมาให้เมีย แล้วทีนี้ห้าโมงครึ่ง ยังไม่เห็นกลับมา ก็เลยโทรไปอ้าวยังอยู่ที่ทำงาน ก็เลยบอกไม่เอาแล้วนะไม่กินแล้วนะไม่ต้องซื้อมา <laughs> ก็หาอย่างหานี่กินละเบ้อ กินอิ่ม เขาก็ซื้อมาให้คือเก่า เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้า ไอ้ต่อให้ฝน ไอ้เนี่ยแกก็จะซื้อมาให้แกบอก มันก็สามารถกิน วันใหม่ได้อะไรเงี้ย ซื้อมาให้ตั้งหลายแม่ เอออย่าเมียเครียด กินเลย กินอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วเห็นซูชิของโปรดกินอีกเออ เออ ก็เลยงง อันนี้คือไวทองใช่ไหม แล้วก็มีอีกแบบแบบว่า เวลาเขาไปห้างเนาะ เมื่อก่อนเขาไปห้าง โอ้ยที่รัก ไปห้างทำไมไม่บอก แล้วก็ทำไมยูไม่ซื้ออะไรที่เมียชอบมาให้นะสมัยตะกี้ รู้ไม่ใช่เหรอว่าเมียชอบอะไรทำไมไม่ซื้อ เออ เขาก็น่ารักเด้ อ่ะโอเคเขาก็ซื้อให้ทุกคน พอเขาซื้อให้ พอเดี๋ยวนี้นะ พอเขาซื้อ <laughs> ดันไปบอกเขาเด้พี่น้องว่า เอ้า ซื้อมาทำไมเนี่ยไม่อยากได้ว่าซ่าน วันนี้ไม่อยากกิน ทำไมไม่ถามทำไมไม่ถามก่อน มึงแน่นิสัย เออ ทำไมอ่ะ ทำไมฝนถึงเป็นแบบนั้นนะทุกคน อันนี้คืออาการของ สาว สาวน้อยวัยสี่สิบสองหรือเปล่าคะ ใครเป็นเหมือนกันคะ มีไหม เล่าสู่ฟังนี้มันไผ เป็นคือฝนโบ อันนี้ขำๆนะคะ แล้วตลก ที่ก็นั่ง เออเป็นไปได้เนาะเจ้าของก็ดี ทุกคนเต็มละเต็มละ อู้ อีกจุ่มหนึ่งข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่ามันจะล้นแล้วนะ เอาแค่ตรงนี้ก็ สิกลับเลยได้ทุกคนเลย เฮ้ยอีกพันหนึ่ง อีกพันหนึ่งค่ะ นี่สวยสี ขาวงาม โอ้ทำไมเธอเป็นแบบนี้ นอนนี่ นะ กินแล้วเร็ว โอ้ ทุเรศ กินทุเรศมากเธอ กินได้แบบน่าเกลียดมาก โอ้อันนี้ขาใหญ่ ว้าว ว้าวว้าว เต็มแล้วทุกคน เต็มแล้ว เดี๋ยวลงไปก่อนนะ หาทางลงนี่ อะไรอีกแบบค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะ นี่ก็อร่อยนะ เสียงหอบ นี่ค่ะ ไหนเลย นี่ค่ะ ทุกคนยิ่งขึ้นไปยิ่งเยอะ แต่ว่า ผมไม่อยากขึ้นสูงผมกลัว กลัวค่ะกลัว เนาะ เฮ้ย อุ้ยโชคดี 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 อุ้ยทุกคนมันโชคดีใช่ไหม เจอเขาเอมูส อุ้ยโชคดี เฮ้ยทุกคน ดีมาก ทุกคน ดู โชคดีมาก เขา เย้ I'm so lucky. Oh my god. Oh my gosh. เขา กวางมูส ใหญ่ด้วย โอ้โห โชคดีมากแล้วได้เห็ดเยอะ ทุกคนดีใจ กลับบ้านกลับบ้านมาแล้วนะคะ <laughs> กลับแล้วค่ะโอเคนะคะทุกคนเนี่ยเห็ดก็เยอะแล้วเต็มตะกร้าแล้ว ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย Thank you for watching. Wow, I'm a lucky woman today. Yay. ไปเร็วเร็ว